ไกลหน่อย
แล้วเขาเอาอันนี้ช้ำอยู่
ฮะ
ช้ำช้ำ สักพักหล่นลงมาโคม
โอ้ใช่นี่เขาทำนานอยู่ไหน
นุ้ย
อากาศเย็นมากนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงเย็นๆค่ะแม่ๆนะคะ ว้าวตุ้ยนุ้ยมีที่นะคะ ที่วาง แยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมทำงานตุ้ยนุ้ยนะคะอย่าเห่ากันดูคำดูตุ้ยนุ้ยดู
นุ้ย
นุ้ย ไงคะ ในกองทรายยังอยู่หรือเปล่า
มาโกมา
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนโอ้อยากกินอยากกินแม่มีอะไรมาฝากหนูดูตาโตมากนะคะ
ไม่มีอะไร โอ้ย
อันนี้ก็คุณพี่ปูเป้นะคะสวัสดี้ค่ะนะมาให้กำลังใจลูกสาวนะคะ
โอ ย
วันแรกนะคะ ในแม่มีอะไรมาให้มั่งนุ้ย <laughs> แม่มาในแม่มีอะไรไหมเอ่ยนี่
นี่มีนุ้ยนุ้ยนุ้ย
เอาแต่เทหนึ่งก็ได้ น้องกีตาร์ไปเอามาให้
โอ้ยนุ้ย ไม่มีกล้วยมาฝากนุ้ยเลย
แม่ปูมาแบบรีบๆแถวนี้ เฮ้ยดูทางคำคูณ
ไหนสวัสดีค่ะหรือยัง
ครับคุณคำค่ายังครับเสียงโอ
สวัสดีค่ะโอ้ยอยาก้
นะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ กับการทำงานค่ะตุ้ยนุ้ยแต่ว่า ก็จะเก็บบรรยากาศให้กับแม่ๆนะคะ ได้เห็นอยู่ค่ะแม่ๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปจอบดูนะคะ ไปจอบเบิง <laughs> ให้ดูนะคะ ว่าการทำงานนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็เหมือนกับลองเดินก่อนนะคะ เดินก่อน แล้วก็แต่ก็ได้รับแขกอยู่ประมาณ3เที่ยวเนาะนะคะ3เที่ยวนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเยอะนะคะแขกไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะอ่ะแม่ปูมาเยี่ยมนะคะแม่ปูมาให้กำลังใจนะคะ อยู่กันยังไงนะคะ มาถึง ช้างสยามเลยนะคะวิวเป้ <laughs> ที่ อยู่ที่ไหนก็คือตามติดทุกสถานการณ์นะคะใช่ไหมใช่ไหมตุ้ยนุ้ยนะดู ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อยแม่ปูนะคะโพสนะโพสนะคะลูกสาวนึกว่าจะตัวเล็กกว่าเขาซะแล้วนะคะ แต่ก็สูสีเนาะนะคะสูสีอยู่อันนี้อันนี้มีสะบัดมีสะบัด สะบัดดินทรายนะ <laughs> สะบัดดินทรายนะคะ อากาศร้อนนะคะอากาศร้อนมากดูตาโตมากนะคะดูหนุ่ยขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายังแปลกมากเลยสับปะรดที่เราซื้อที่สตึกแบบนี้จะไม่กิน
อ๋อ
เลย แต่พอมาอยู่พัทยานี่คือกินดีมากนะคะ นี่ เขาจะหาแบบในต้นว่าจะมีไหม
อืม
สวัสดีค่ะนะดูลูกสาวตาโตมากนะคะเป็นวันแรกนะคะสำหรับการทำงานนะคะก็รู้สึกว่า ดีหน่อยนะคะแม่ๆนะคะสดชื่นนะคะก็เริ่มปรับเปลี่ยน อะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายทอดนะคะการทำงานนะคะของตุ้ยนุ้ยให้กับแม่ๆนะคะได้รับชมบ้างนะคะ ว่านางทำงานแบบไหนนะคะที่อยู่ในปางนะคะ เมื่อคืนนอนดีมากเลยนะคะกับที่นอนนุ่มๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูเป้นะคะที่เมตตาทั้งช้างทั้งคนเลยนะคะมานะคะ เหมือนกับ ต่อชีวิตให้ <laughs> นะคะซื้อนะสิ่งอุปโภคบริโภคให้กับคนนะคะเพื่อที่ว่าจะได้นะคะอยู่จอจนถึงสิ้นเดือนนะคะสิ้นเดือน นะเป็นการทำงานนะคะ เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นกับการทำงานนะคะครั้งแรกด้วยนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ3ท่านที่ชมอยู่นะคะมาดูบรรยากาศนะคะช่วง เย็นๆนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ ทำอะไรนั่นคุณ หมดยังเอ่ยกินอีกไหมเอ่ย เมื่อคืนนอนดีมากนอนตั้งแต่3 ทุ่มนะคะตื่นตี 5นะคะตุ้ยนุ้ยนะคะตื่นตี 5เลยนะคะกับที่นอนนุ่มๆ
เอานั้นเหรอ สวัสดีค่ะยัง
อยากกิน
สวัสดีค่ะยัง
กินยัง
สวัสดีค่ะยัง
อันไหนอันไหนอันไหนเอาเล่นทรายเล่นดินทราย
สวัสดีค่ะก่อน
ขอให้แผลหายเร็วๆนะตุ้ยนุ้ยนะคะเริ่มแห้งแล้ว
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่นนะแม่ปู่นะคะมาเยี่ยมขอบคุณพี่เป้ด้วยนะคะที่นะคะ มาจากกรุงเทพนะคะขับรถมาเองนะคะเนี่ยนะคะ นั่น ร้อนไหมคุณ
คุณอาบน้ำนะแก๊ป
อุ่นอาบน้ำนะคะ วันนี้จะไปไหน วันนี้จะไปไหนกัน
รับประทานอาหารเย็น
<laughs> วันนี้จะพาไปดินเนอร์
มาม่าปลาป๋องค่ะ
มาปลากระป๋อง ตุ้ยนุ้ยไปด้วยไหมไปด้วยเหรอไปด้วยโอ้อยากไปด้วยตุ้ยนุ้ยอยากเดินเหรอโอ้ตุ้ยนุ้ยอยากไปเดินด้วย
ด้วย ไปด้วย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 
<laughs> ตุ้ยนุ้ยอยากอยู่แถวริมหาดใช่ไหมนะตุ้ยนุ้ย
ไปเดินเล่ริมหาด
<laughs> ใช่ไหม
น้อย
<laughs> on tour ริมหาดใช่ไหมเอ่ยนะโต๊ะเยอะใช่ไหมตุ้ยนุ้ย
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
นั่นนั่นนั่นเย้อย่าดัน
เดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวเจ็บ โซ่รู้สึกจะสั้นนะคะ กินสับปะรดไปก่อน
ไม่มีกล้วยอ่ะ
ช่วงนี้แม่อาจจะยังไม่ได้ไลฟ์นะตุ้ยนุ้ยนะคะ ภารกิจ <laughs> ให้ตุ้ยนุ้ยชินก่อนนะหลายๆวันไปก่อนนะคะแต่ก็จะกลับมานะคะก็มาไลฟ์อยู่นะคะแม่ๆนะเดี๋ยวแม่กวางจะโพสต์นะคะสถานะไว้ก่อนนะคะ
ฝากติดตามด้วย
ว่าวันไหนเราไลฟ์บ้างนะคะเผื่อจะมีผู้ใหญ่
ไว้หาค่ากับข้าวค่ะ
นะคะไลฟ์หาค่ารถ
เออ
<laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ค่ารถนะคะนะจริง ๆนะคะ
มันเก็บเขาลูกเออ
ต้องหาไลฟ์หาค่ารถให้ตุ้ยนุ้ยก่อนนะคะดูทำอะไรนั่นหมดแล้วนั่นนั่น
หมดแล้วหมดแล้วดิหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
นั่นนั่นนั่น นั่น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 
ไอ้เนี่ย
อันแน่อันแน่เต้นเหรอเต้นเหรอแม่ปูนะคะ
ไอ้เนี่ยมันหมดแล้วอะดิ มันหมดแล้วอะดิ
แม่ปูนะคะ มาส่งกำลังใจให้ถึงที่เลยนะคะขอบคุณพี่ปูเป้ด้วยนะคะส่งกำลังใจให้นะคะ ถึงที่เลยนะคะ ตอนแรกบอกว่าจะไปสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ <laughs> ตุ้ยนุ้ยมานี่นะก็เลยมาส่งกำลังใจให้ที่นี่แทนนะคะก็มีหลาย
ตุยนุยค่ะ
ๆ ท่านนะคะกอดกอดกอดเลยนะกอดลูกสาวแทนก่อนเร็วนะคะเดี๋ยวกอดกอดกอดนั่นๆนะคะตุ้ยนุ้ยสดชื่นนะคะ มีเพื่อนเยอะ
อืม
กอดก่อนเร็วนะคะ กอดก่อน กอดกันเร็ว นั่น นั่น คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะแม่ๆนะคะ นั่นนั่น
อะไรเลย
ทำไมกัดงวงแน่นอย่างนั้น
นั่นสิ
ทำไม
เอาอะไรอ่ะ
แม่ ดู ใช่บ้านเรานะนั่นแม่แม่จบจุ๊บหน่อยแม่จุ๊บหน่อยแม่จุ๊บหน่อย นั่น
เขาเอาอะไรอ่ะคุณ เขาจะกินอีกเหรอ
กิน หวาน
หรือว่าดูตาดูตาตาตา
ดูตา ขอขอ
โอ้ไม่มีแล้วอ่ะปูดิ
ขอลูกขอ โอ้นึกว่ามีผลไม้มาให้อันนี้
เออ หมดแล้วอ่ะ
แม่ไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันตุ้ยนุ้ยพ่อยังไปเกี่ยวหญ้าใบข้าวให้อยู่นะคะ
ตรงนี้ไม่มีแล้วเหรอ
หิวเหรอคะ หิวเหรอคุณแม่หนูหิว โอ้นะคะ โอ้ลูกสาวนะคะ โอ้น่าสงสารจังเลยอุ้ยอุ้ยอ้อยอ้อยดูดูดูตา
ไม่มีแล้วว่านุ้ย
แม่ อ้อนแม่ปูใหญ่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ปู แม่ปูเอาทำงานไงนะคะทำงานไง กล้วยไม่มีอ่ะตุ้ยนุ้ย
ไม่มี อืม
จริง ๆ มันต้องแบบซื้อไว้แล้วก็บ่ม
เหรอ
นะเพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยมี
ไม่มีอ่ะ
โอ้ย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 อย่าอ้อนแม่อย่างนี้อ้วนนะคะเดี๋ยวแม่แบบว่านะคะ
หมดแล้ว กินมาม่าได้ไหม
กินมาม่าได้ไหม อยากกินขนมปังเหรอ
กินมาม่าได้ไหม
อยากกินขนมปังเหรอ
เออ
ฮะอยากกินขนมปังเปล่า
ขนมปังเซเว่น
ขนมปังเซเว่น
เหมือนที่แม่ยางซื้อให้กินน่ะเหรอ
นั่นนั่น นั่น ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อืม
ดูอ้อนดูอ้อน เดี๋ยวนี้เริ่มแปลกๆนะนี่
อืม
เริ่มแปลกนะนี่ ฮะ เข้าใกล้ไม่ได้นะนี่ ดูสุดโซ่แล้วนุ่น
อืม
สุดโซ่นะนี่
นั่นอยู่ตรงไหน
แม่นะนี่ ตุ้ยนุ้ย บ่แม่นพ่อเจ้าใดเพิ่นว่าที่
อื
<laughs> นะเป็นอะไร หือเป็นอะไรเพื่อนเยอะแล้วนิสัยเปลี่ยนนะนี่
อืม
ฮะ
มันเยอะ
เป็นอะไร ฮะ แม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวนี่แค่วันสองวันรู้สึกว่านิสัยจะเริ่มเปลี่ยน
อืม
เดี๋ยวเอาหญ้าก่อนหญ้าหมดหรือยังหญ้าหมดแล้ว
อืม เนี่ยเหรออันนี้คือหญ้าที่ทิ้งเหรอ
ไหนทิ้งที่ฝั่งนู้นแล้วก็หญ้าจะทิ้งฝั่งนี้ ถ้าแบบว่าแยกก็จะได้แบบเผาแบบถูกนี่เนี่ย ฮะ <laughs> เฮ้ย ดูตาเชียวตาโตเชียว
อืม
ออนแม่ เนี่ยค่ะคือของขาด <laughs> ของหวานขาด
ของขาด
ใช่นะคะของหวานขาดค่ะแม่ๆนะอาการก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เออ ไม่ได้ไลฟ์กี่วันแล้วนี่ทีนี้
มีคนจอบ6 คนเลยเหรอ
สวัสดีทั้ง8ท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะนะคะดูลูกสาวดูลูกสาวนะคะ
โอ้8 ท่านนะ ทักทายก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะนะคะบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ
ไม่มีใครคุยกับคุณเลยเหรอ
ไม่มีใครคุยเลย
โอ้โห
คุณพี่เปบอกว่าไม่มีใครคุยเลยจอบอย่างเดียว
จอบอย่างเดียว จอบเบิ่งอย่างเดียวเลย ทักทายก็ได้นะจ๊ะ
ทักทายนะคะนะทักทายค่ะแม่ๆนะคะ
เอาคุณเจสันมาแล้ว
ฮะ คุณมานี่แล้ว
คุณเจสันใช่ไหมน่ะ
ทำไมไปไกลจังเลยฮะ
คุณเจสันใช่ไหมน่ะ
ไหน
นี่ไง
ไหน
นี่ไงเสื้อแดง
มาแล้วเหรอ
หรือว่ากาย
กาย
อ๋อ
พ่อยังไม่มาเลย แล้วหนูไปไหนนั่น
ยังไม่มาอะไรก็นั่นไงรถอยู่ข้างหน้านั่นไง
ซาเล้งนะ
เออก็อยู่ข้างหลังท้ายสุด
ไหน ฮะ
ช้างนั่นไง
ไม่มี ยังไม่มีซาเล้งนะ
อ๋อต้นไม้ ไม่ถึงว่าต้นไม้
ว่าอยู่ยังไม่มาพวกความ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปพาไปเกี่ยวใบหญ้าใบข้าวอยู่แต่เช้าเลย วันนี้ปลุกพ่อควานอยู่ว่าไปเกี่ยวหญ้าไหมจะได้มาไลฟ์สามมัดร้อยนะคะสามมัดร้อยนะคะ น้องตอมแต้มอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะ
สามมัดร้อยเออเออเออสามมัดร้อย
<laughs> สามมัดร้อย <laughs> สามมัดร้อยนะคะ <laughs> หญ้าใบข้าว
ดมดิ ใช่คูณเปล่า
ใจกวนป่ะดูเขาสนิทกันมากนะคะ คู่หูดูโอนู่นเพื่อนเยอะเลยข้ามคุณ
อืม คูณกินข้าวนะครับ
ไม่มีลูกไม่มีไม่มีโอ้ดูตาโตมากนะคะโซ่จะหลุดไหมนี่
ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหูคุณตาโตเลยหมดขาดของ
ขาดของ
ไม่มีอ่ะลูก
<laughs> ขาดของหวาน <laughs> นั่น นั่น นิสัยเปลี่ยนจริงๆตุ้ยนุ้ย
นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อแม่ โซ่จะขาด
พอแล้วพอแล้วลูก
ตุ้ยนุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ตุ้ยนุ้ยเจอปั๊บวันหนึ่งคือนิสัยเปลี่ยนเลยนะคะ
ก็นั่นไงคุณเดินทำไมเยอะเยอะ
ใช่ยังว่าอยู่กินเปล่า ทำไมเขาดันยังเลย
เขาหิวอยากกินของหวานไง ไม่มีแล้วอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยตุ้ยนุ้ย อยากกินมากก็ไม่ดีเนาะแม่ควานก็ได้
อืม
เวลาลูกไม่กินก็แบบไม่กิน <laughs> แต่พอลูกกินอีกก็แบบ
ไม่มี
ไม่มี <laughs> โอ้ยอารมณ์สวยค่ะสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ FC ช้างนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณเม้นแรกนะคะนะคะ จากแม่แม่ FC ช้างนะคะ
อ๋อเขาเคยช่วยบ้านอุ้ม
นะคะ ใช่ไหม อ๋อนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณสำหรับเม้นแรกเลยนะคะ
อืม
นะคะ <laughs> ช่วงนี้แม่ควานยังไม่ไลฟ์นะคะ เพราะว่า ยังไม่ลงรอยเนาะที่นี่หาผลไม้ยากมากค่ะแม่ๆนะคะ จริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอ้อย ต้นอ้อยก็ยาก กล้วยก็ยากมากนะคะ มีแค่สับปะรดนะคะ ซึ่งว่า สับปะรดนี่ก็คือแบบ ช้างไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่อ่ะถ้าตุ้ยนุ้ยนะคะ ไม่ค่อยกินนะคะ ดูคำคุณบอกว่าเป็นกำลังใจตุ้ยนุ้ยนะคะ อย่าเพิ่งดื้ออย่าเพิ่งดื้อนะคะ เพื่อนเพื่อนเกลอนะคะ เพื่อนเกลอนะคะ ไปไหนไปกันค่ะนะคะ
นี่ไงมาแล้ว
หยุด พ่อควานใช่ไหม
ไม่รู้ใช่ไหมน่าจะใช่เดา
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอนี่กำลังเลี้ยวมา
โอ้ใช่ใช่อู้ได้เยอะนี่ ได้เอาพ่อมาแล้วตุ้ยนุ้ย แล้วที่เนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะคะ ลูกสาวหิวโอ้โหดูตาโตเลยเห็นพ่อมานะคะตาโตเลยนะคะ
โตตาโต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 โอ้ย
นอนเสบียงมาส่งแล้วนะคะ เต็มคันรถต้นอะไรนี่ ต้นฮะ ต้นไทรทำไมมันเหมือนฮะ
ใจน้อย
ไทรน้อยนะคะสวัสดีค่ะพี่สัสิธรนะคะ น้องตุ้ยนุ้ยดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้มันหมานเด้อสาธุสาธุค่ะน้องพี่สัสิธรนะคะ แม่ๆนะคะ นี่พ่อควานนะคะ เปลี่ยนลุคใหม่ค่ะนะคะแม่ๆ <laughs> มาอยู่ที่ไหนนะ
ช้างสยาม
จังสยามพัทยานะคะนะอยู่ที่นะคะพัทยากันนะคะ ขอบคุณพี่สัสิธรนะคะแม่ๆนะคะนะคะ จากช่องควานเขียวด้วยนะคะนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนเขาไม่ให้ไลฟ์เวลาเดินทำงานนะคะจริงๆแค่ถ่ายคลิปน่ะถ่ายได้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นลิขสิทธิ์ของสวนนะคะแม่ๆนะคะแม่ควันก็เลยอาจจะไม่ได้ไลฟ์ให้นะคะ แต่ว่าถ้าเราถ่ายคลิปอะได้อยู่นะคะ
มองอย่างอื่นที่ไม่ใช่ต้นไม้
อ่ะ <laughs> หิว
มองหญ้ามอง
กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยดูแต่รู้สึกว่าเริ่มกระชุ่มกระชวยขึ้นนะคะอ่ะกินหญ้าใบข้าวก่อน อันนี้คือหญ้าใบข้าวนะคะ แก่นะคะ แต่อย่างนี้แหละค่ะนะคะ กินแล้วแบบดีนะคะ ดูแต่ท้องนั่นนะคะสามมัดร้อยค่ะแม่ๆนะ
สามารถร้อย
<laughs> สามมัดร้อยนะคะนะแต่ยังไม่มีนะคะ
ระวังจะไปเตะนะ ระวังจะไปเตะ
อุ้ยสังกะสี สามมัดร้อยนะ
สามพันร้อยเออ3,100
สามมัดร้อย
หาค่ารถค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาหญ้าใบข้าวมานะคะ ตุ้ยนุ้ยชอบนะคะ แขกที่นี่ก็ยังไม่บูมเต็มที่เนาะนางบิวเป้นะคะ ก็เหมือนกับเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆช้างที่นี่มีกี่เชือกนะพ่อควาน
20เท่าไหร่
อืม
ถ้าทำงานจริงๆเท่าไหร่นะ
กว่านะ
ทำงานจริงๆกี่เชือก
ไม่ทราบไม่ได้นับทั้งหมด
ไม่ได้นับใช่ไหม
ก็ 20แหละ
การเลย
20บวกอะไรแล้วว่า
20กว่า
20ใช่ไหม20กว่า20เองเหรอแต่ทำไมดูเหมือนเยอะนะ เวลาเดินน่ะ ดูเหมือนเยอะมากเลย
เขาเดินวนเปล่า
เพราะว่าไปยืนออกันน่ะ ส่วนมากก็มีแต่ช้างที่แบบอยู่ประจำจะมีช้างเชือกใหม่มากี่เชือกนะ
ถ้าไปทีเดียวอ่ะมันจะรู้จำนวนว่าเชือกไหนบ้างเชือกไหนบ้าง
ใช่นะคะ
มีกี่เชือก
เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆอีกเดี๋ยวจะไปนั่งนับให้นะคะ ว่ามีกี่เชือกนะคะ
นะคะ
มีร่มให้ตุ้ยนุ้ยอยู่ไหมคะนะคะ
ไม่มีค่ะ
ก็
นะตรงนี้ก็
ร่มตรงนี้แหละครับผม
ร่มก็จะมีแค่ตรงนี้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะมีต้นนี้นะคะพี่สศิธรนะคะ
บ่าย เที่ยงบ่ายจะมีร่ม
แต่ถ้าร่มแบบว่านะคะ ยังไม่มีนะคะ
หมดเลย
เนี่ยตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบอยู่นะคะ แต่ว่าค่อนข้างสูงหน่อย แต่เวลาหน้าฝนนี้ น่ากลัวอยู่ น่ากลัวอยู่ตรงนี้ แต่ก็ยังดีที่ว่ามีที่ผูก
มีที่ผูก
ใช่นะคะ เพราะว่าแต่ละที่คือหายาก
ก็ไม่อยากเทตอหม้อใหญ่นะ
นะคะ
แต่ตัวนี้ต้องเทตอหม้อใหญ่
เพราะการต้องทำตอหม้อใหม่อีก เพราะว่าตอหม้อนี้มันเป็นอันเก่า มันเริ่มจะขาดแล้วใช่ไหม
เหลือเล็กนิดเดียว
มันเหลืออีกนิดเดียวนะคะ
คุณไปกินหญ้าเขาด้วยบ่
คุณอย่าไปแย่งกินหญ้าเขา แต่จริงๆนี่ไม่สบายหรือเปล่านี่ไปแย่งกินหญ้านะคะ
อืมกินข้าวไปแล้วเมื่อกี้
กินข้าวนะคะ มีร่มให้ตุ้ยนุ้ยนะคะ ยังไม่มีเลยนะคะพี่สศิธรนะคะ แต่ก็มีที่ผูกสแลนอยู่นะคะ ถ้าอนาคตข้างหน้าก็น่าจะได้ผูกสแลนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะทำวันนี้เพิ่งจะทำเกยวางแยงนะคะ เสร็จสับพ่อควานก็จะไม่ต้องยกขึ้นยกลงนะคะทำเสร็จสับก่อนนะคะ
ก็ไปแล้ว
อนาคตข้างหน้าเขาก็จะมีน้ำตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะเป็น ตรงน้ำนะคะ ที่แบบ
เราจะเก็บเชือกละร้อย
พอเพียงนะคะเก็บอีกนะเชือกละร้อยอีก <laughs> โอ้ยจังแมนเนาะว่าสัน
ละร้อย เพื่อให้ ค่าช่าง
วันไหนอ่ะ
ก็ประกาศวันนี้เลย
ประกาศวันนี้เก็บเชือกละร้อย
อ๋อ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ดูนะ
ตรงนี้ก็จะมีนะคะเป็นแบบคือตุ้ยนุ้ยที่อาบน้ำแล้วก็จะเป็นอยู่ใกล้นะคะ
ที่อาบน้ำ
มาจากทัวร์แขกปั๊บก็จะมาลงน้ำแล้วก็เอาเกยมาวางแล้วก็นะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะตุ้ยนุ้ยนะคะ เหมาะเจาะอยู่ค่ะแม่ๆนะคะ มีเพื่อนๆหลายเชือกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ แต่ก็อยู่ละแวกต้นไม้ด้วยกันนะคะนี่ค่ะ
ตอหม้ออันหนึ่งเนี่ย
อันนี้จะเป็นฮะ
นะ เนี่ยตอหม้ออย่างใหญ่เลย
ต้นของใครฮะแต่ก่อนอ๋อของคำแสนแต่ก่อนน่ะจำได้ไหมที่เคยมีครั้งหนึ่งที่ว่ามาทางนี้แหละแล้วมันฝนตกเนี่ยรถเกือบล้มตรงนี้แล้วช้างมันก็จะกระโดดจับตรงนี้เลยนี่จริงๆนี่ตรงนั้นน่ะจนได้ล้มรถน่ะจนแบบว่าได้เอามอไซค์ทิ้งอ่ะเพราะว่าบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีช้างผูกตรงนั้นแหละอย่างนั้นแหละแล้วไม่กล้าเข้าใกล้ช้างตอนนั้นยังจำได้นะคะ นะนี่เนี่ยตอหม้อตรงนี้เลยประกวานนะคะ พี่ตีสวัสดีค่ะ นะพี่ตีนะคะ พยายามอย่าให้ลูกสาวโดนฝนเดี๋ยวจะไม่สบาย <laughs> พี่สัสิธรบอกนะคะ ก็นะคะค่ะนะคะเดี๋ยวถ้าอะไรลงรอยแล้วนะคะก็อาจจะได้ทำเป็นแบบเพิงเนาะนะคะเพิงแบบ
ให้อยู่
ทำเพิงให้อยู่นะคะ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ของพวกเขาที่ปลูกตอนนั้นเนาะพวกวัน
เหมือน
เขาบอกว่าสามารถตัดได้นะคะเนี่ยนะคะตัดมาทำนะคะ
เปิ้ลบอกว่าตัดได้เลยนั่น
ฮะใช่ไหม
เปิ้ลบอกว่าตัดได้เลยของใครไม่รู้แต่ว่าปลูกไว้นานแล้วเรา
มาตัดทำเป็นร่มได้นะคะ
ถ้าตัดได้จริงๆคือ
สี่ต้น
ต้องถาม
สี่ต้นได้
ว่าใหญ่หลีดู ต้องถามเขาก่อน
ต้นนี้น่าจะเป็นของตามีหรือเปล่าที่ปลูกที่ยายเพชรเขามาบอกอยู่เมื่อกี้
แต่ว่า ทางเนี้ยคือดูแลจะไม่ได้แล้วล่ะ
ทางไหน
เพราะว่า ใหญ่นะ นี่1 2 3 4ต้นน่ะ ไม่ได้หรอกถ้าเรากางสเลนน่ะได้ ถ้าเรามัดกลางสเลน1 2
มันมีที่อยู่
ไม่
3 4ใช่
แต่ถ้ากลางสแลนมันจะโยกนะ
มันโยกก็ต้องลอง2ชั้น สานข้างล่างก่อนชั้นหนึ่งแล้วก็ข้างบน
มันกว้างเกินมันกว้างเกินแต่ถ้าเอามาทำเป็นเสาแล้วแบบเป็นเพิงแบบบ้านเราตอนนั้นอ่ะมันได้อยู่
ไม่ได้
ได้อยู่แต่อนาคตก็จะต้องทำอยู่ นะคะ
มันไปทีละนิดทีละน้อยตอนนี้
ใช่นะคะ แต่อนาคตต้นนี้ต้องมีร่มนะคะต้องมีร่มจริงๆแหละนะคะ เพราะว่าร้อน มีเพื่อนเยอะนอนนะคะดูนะคะบริเวณเพื่อนๆของเขานะคะเยอะมากนะคะอยู่ข้างๆนี่นะคะ ตรงนี้ก็มี2เชือกข้างๆต้นนี้ก็มีอีก1เชือกนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะคะเนี่ยนี่ข้างๆนะคะตรงต้นไม้นี่อีกนะคะอีก1เชือกนะคะ
ม้วนระวังไหม วาง มันแบบ ไม่ครับเนี่ย
ตอนไหนไม่
มันร้อน ที่นี่เนี่ย
วางงวงที่ไหน ไม่ใช่ กำมือแบบเหมือนกับ
นั่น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 
อ๋อโยนเหรอ
จะ
อ๋อ
พุ่งเอาอ่ะเลยแบบเหมือนกับหงุดหงิดน่ะจริงอ่ะ
ไม่นะ
อืม ก็เลยแบบว่าแปลกๆมาเจอเพื่อนปั๊บนิสัยเปลี่ยนเลยตัวนี้
แปลก ก่อนเนี่ย พี่เคยเห็นไอ้
อืม
ลูกมะพร้าวไหม มะพร้าวน้ำหอมมันก็
อืม
ขนาดนี้ได้ไหม
เพราะกวานเอาอันนี้ลงมาเร็วๆจะได้ไปอาบน้ำเดี๋ยวมันจะมืดก่อนพี่เป้รีบกลับบ้านนะคะ
ขนาดนี้ แต่ก่อนไม่กิน กินไปเดินไปเล่นเอง
โหดูคำคูณ นี่ค่ะ เพื่อนเกลอค่ะแม่ๆนะคะนะคะ
เอาทีเดียวสองลูกเลย ลูกหนึ่งยัดไว้ในปากอีกลูกหนึ่งถือ
ขอบคุณพี่ทีด้วยนะคะขอบคุณพี่สัสิธรด้วยค่ะนะคะ วันแรกของการทำงานนะคะก็ผ่าน
ตอนที่ผมไม่อยู่ใช่ไหม
ฉลุยอยู่นะคะนะคะ เดี๋ยว ยังไงนะคะ จะ มาให้ดูบรรยากาศนะคะ ด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
อ๋อ
ดูลูกสาวนะคะ ตอนนี้ก็
แต่ไม่โยนนะ
แต่ไม่ควานเห็นนะคะ คือ
ครับไม่โยน
ความแตกต่างของตุ้ยนุ้ยที่แบบได้ไปเจอเพื่อนๆใช่ไหมนะคะนะได้ไปเจอเพื่อนๆก็เหมือนกับหน้าตาเขาสดชื่นขึ้นนะคะเขาแบบว่าไม่ได้อยู่กับที่อย่างเดียวนะคะ
ไม่โยนโยน ก็เลย ล่องน้ำแล้วเนี่ย
อยู่กับที่อย่างเดียวนะก็รู้ก็เหมือนกับว่าดีขึ้นนะคะ
ไปเล่นน้ำร้อนก็ร้อนแล้วเด็กๆเนี่ยโอ้เย็น
นะคะเขาจะได้เดินบ่อยๆนะคะจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ
เพราะว่า กั้นแบบที่พี่เป้ว่าเด็กๆโดนหลายคนเลย มันยินอ่ะ
เหรอ
ครับ
แล้วมานอนเฝ้าอะไรนี่
ไม่ตั้น เขาก็เล่นน้ำเขาเด็กๆก็ไปเล่นด้วยกันเข้าไปนั่นน่ะ ที่จริงก็อากาศมันก็ร้อนอยู่นะ
อุ้ย
<chuckles>
มีคนเฝ้ารปภรปภ
<chuckles> มีผู้จัดการนอนเฝ้านะคะ <chuckles>
รปภนะคะรปภเฝ้านะคะ
โอ้ยทำอะไรเนี่ย
คุณง่วงนะคะดูนะคะคุณนะคะ นอนเฝ้าตุ้ยนุ้ยไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวคนไปเขาก็ไป
ใช่ไหมนะคะ
มืดแล้ว
ป่ะนะคะ เดี๋ยวมืดก่อน
เนี่ย
นะคะเดี๋ยว
แถวเนี้ย
วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ปูเป้ด้วยนะคะ
ตามแถวเนี่ย
ที่มาเยี่ยมนะคะ ถึงที่แล้วก็นะคะพาไปกินอะไรอร่อยๆนะคะ วันนี้จะกินอะไรดี <chuckles> ดูนะ
มาม่าปลากระป๋อง
มาม่าปลากระป๋อง
แมลงทอด
<chuckles> ช่วงนี้สิ้นเดือนนะ มาม่าปลากระป๋องเป็นอะไรที่ดีมาก <chuckles> ขอบคุณนะคะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะนะคะอย่ายังไงนะคะ ไหนน้องปูนะคะไหนน้องปูนะคะนะคะนันดงปู <chuckles> นะคะผู้สาวกรุงเทพนะคะอันนี้นะคะ ไม่ใช่ผู้สาวกาฬสินธุ์นะคะพี่ตี้ <laughs> มาอยู่โซนนี้ต้องผู้สาวกรุงเทพนะคะ กับผู้สาวพัทยานะคะ แต่ถ้าไปทางโซนนู้นก็จะเป็นสาวกาฬสินธุ์นะคะ <chuckles> นะให้น้องปู่นะคะ อยากมีโอกาสถ่ายแบบนี้นะคะ ว้าว น้องสาวสวยจังเลยนะคะ <chuckles> แม่ตุ้ยนุ้ยมีแต่ผู้งามๆเด้นะพิธีนะคะนะไม่มีใครขี้เหร่นะคะ ดูแม่ควานยังสวยเลย <laughs> ใช่ไหมตุ้ยนุ้ยนะใช่นะคะไม่มีใครขี้เหร่เลยนะคะ ช่องตุ้ยนุ้ยนะคะ ดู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 ตื่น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 ปลุกปลุกปลุกนะคะโอ้ <laughs> ดูดูดูสุดโซ่แล้วนั่นสุดโซ่แล้วนะคะ อยากมีโอกาสแบบนี้นะคะพิธีนะคะ มาเยี่ยมตุ้ยนุ้ยนะคะ อยากเห็นหน้าพิธีแบบนี้บ้างนะคะหวังว่าคงมีโอกาสนะคะ แล้วก็มีแม่ๆนะคะ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะตุ้ยนุ้ยอยู่ไม่ไกลนะคะ หนึ่งในนั้นก็อยากเห็นหน้าพี่เจลมากเลยนะคะพี่เจลอยู่กรุงเทพ <laughs> พี่เจลได้ยินหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าพี่เจลย้อนดูหลังนะคะ ก็นะคะ อยากเห็นหน้านะคะอยากเห็นหน้าค่าตาแม่ๆทุก ๆ ท่านเลยนะคะตอนนี้มีโอกาสนะคะ ได้กลับมาทำงานนะคะ เหมือนเดิมแล้ว
จริงๆแล้ว
อาจจะยังไม่บูมเต็มที่นะคะแต่ก็
อยากจะจุดนะขยะเนี่ย
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ
เพราะว่าจุด
ที่ดีนะคะที่ดีกับครอบครัวนะคะเพราะว่า
มันเยอะเกิน มันสะสมไว้นานเนี่ย
เราก็ตกงานมา หลายปีแล้วเนาะนะแม่ๆนะคะ
แต่
ก็เหมือนกับว่าเริ่มต้นนะคะ
ที่อยู่ที่สวนสองนะครับ
จ้าไว้เจอกันนะคะค่ะพี่ทีนะคะ
ตอนค่ำเนี่ย ต่างคนต่างจุด
อืม
ควันเต็มเลยครับ
โอ้ไม่ได้หรอก
แต่ที่นี่มันเป็นบ้านจัดสรร
บ้านจัดสรรห้าม
เขาแบบ คือจุดปั๊บคือจะมีร้องเรียนเกิดขึ้นไงอย่างนี้นะแต่ก็ดีนะเพราะว่าหนึ่งมันก็ไม่เป็นมลพิษ
ครับ
มลพิษ
กับคนที่ว่าอยู่ข้างๆด้วยแต่ส่วนสองนี่คือจุดกันจ้าละวันมาก
อืม
ช่วงนี้มีแต่ FC หน้าตาดีๆนะ <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ใช่ค่ะนะพี่จีนะคะ ถูกต้องเลยนะคะนะ เดี๋ยวเอาจากข้ามหน่อยเดี๋ยวไปส่งบิวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนะยังไงก็จะมาไลฟ์ให้กับแม่ๆได้ชมบรรยากาศกันด้วยนะคะ เมื่อคืนว่าจะไลฟ์พูดคุยกันแต่ว่าไม่มีเวลาจริงๆนะเหมือนฝนจะตกนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณความเมตตานะคะจากทุกๆท่านเลยนะคะที่นะคะ
สวัสดีสวัสดี โอ้ยสวัสดี
เดี๋ยว ตุ้ยนุ้ยสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวยๆเดี๋ยวไปซื้อกล้วยให้นะคะแม่ปูพาไปซื้อกล้วยเร็วๆๆๆนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะนะกับไลฟ์หน้ากันนะคะนะลาไปกับบรรยากาศนะคะแม่ปูนะคะแล้วก็ตุ้ยนุ้ยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแม่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนะแล้วเจอกันใหม่ค่ะนะคะ สวัสดีนะคะตุ้ยนุ้ยสวัสดีแม่ๆก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนเร็วสวัสดีค่ะยังไงเร็วๆโอ้โหนะคะเดี๋ยวนี้ดูตา โหนะสั่งบ่ได้เลยนะตุ้ยนุ้ยนะคะ เปลี่ยนไปมากนะคะรู้ว่าต้องพึ่งพ่อควานใช่ไหมตุ้ยนุ้ยนะคะ ไม่ต้องอยู่กับแม่แล้วใช่ไหมนะคะค่ะนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ